Entertainment twentieth Century Fox ร่วมกับ Marvel นับเนื่องต่อจากนี้ไปจะพาท่านไปพบกับการแสดงโชว์การเสียดินแดนไทย สิบสี่ ครั้ง โดยคณะครูและนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองนครนายก ขอเสียงปรบมือต้อนรับณบัดนี้
ประวัติศาสตร์ชาติไทยกล่าวไว้ว่า อดีตการผ่านมา ถูกเหยียดหยาม ชนต่างชาติแย่งแผ่นดิน ถิ่นเขตคาม ต้องเสียแผ่นดินแดนสยาม ชอกช้ำใจ เมื่ออดีตก่อนการหลักฐานเก่า คนไทยเราทิ้งแผ่นดินถิ่นอาศัย ถูกบุกรุกราวีเมื่อต้องหนีภัย พบแผ่นดินพื้นใหม่ ในแหลมทอง มุ่งทำมาหากิน สุจริต ต่างก็ไม่คาดคิด อมิตรพยองติดตามตื้อยื้อแย่งแผ่นดินทอง น้ำตาไทยครั้งที่สองน้องธานี เสียดินแดนครั้งแรก คือเกาะหมากถูกตัดจากควานทองเศร้าหมองสี เขาเปลี่ยนชื่อเป็นปีนังแทนทันที นั่นควานทองเล่มนี้เริ่มบินไป เสียดินแดนครั้งที่สองเมืองมะริด แล้วตามติดเมืองทวายคือเป้าหมายตะนาวสี อีกแห่ง ถูกแย่งไป เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ หลายกิโล เสียดินแดนครั้งที่สามใจแทบขาด เสียดินแดนครั้งที่สามใจแทบขาดเสียเมืองบรรทายมาดมากหักโค ตั้งชื่อใหม่เป็นหาเทียนเปลี่ยนชื่อโช อีกหลายหมื่นตารางกิโล ถูกแบ่งไป ครั้งที่สี่เสียดินแดนแคว้นแสนวี รวมพื้นที่เชียงตุง เขามุ่งหมายเก้าหมื่นกว่าตารางกิโล น้อยเมื่อ มันเจ็บระกำช้ำใจ ไทยทุกคน เสียดินแดนครั้งที่ห้า รัฐเปรัก ไทยทวงทัพอย่างไร ไม่ได้ผล ใช้อำนาจเหนือเรา เข้าผจญ ยกไพร่พลมาประชิด ติดเขตคามเสียดินแดนครั้งที่หกถูกไล่ล่า เสียสิบสองปันนาง เหนือสยามเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ ใกล้เวียดนามมันสร้างกรรมอดสู อยู่ร่ำไป ครั้งที่เจ็ดเสียเขต ประเทศเขมรฝรั่งเศส พิเรนยื่นเงื่อนไข ยกกำลังมาประชิด ติดเขตไทย เสียเขมรให้เข้าไป ไทยจำนน เสียดินแดนครั้งที่แปดอีกพื้นใหญ่ เสียสิบสองจุไทย ไปอีกคน ฝรั่งเศสส่งเรือรบพร้อมยกพล ฟังเหตุผลตอนใหม่ แล้วตรายิ้มตรอง ด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นมีชื่อย่อ ว่าเหตุการณ์รอสอ ร้อยสิบสองไทยทัดทานอย่างไร ไม่ปลองดองเสียดินแดนแหลมทองสิบสองจุไทย ครั้งที่เก้าเศร้าใจ ไม่สางสิ้น ครั้งที่เก้าเศร้าใจ ไม่สางสิ้น เสียลุ่มน้ำสารวิน ด้านฝั่งซ้ายสิบสองหัวเมืองติดกัน ก็เสียไป ชอกช้ำระกำใจ ไม่เว้นวัน ครั้งที่สิบเลียบฝั่ แม่น้ำโขงถูกเขากองฝั่งซ้ายให้โศกสัน อ้างสัญญาอัปยศ มากดดัน ยึดเมืองตราดเป็นประกัน ทั้งจันทบุรี ครั้งสิบเอ็ดฝั่งขวา แม่น้ำโขงฝรั่งเศสจอมโก ไม่ยอมหนี มุ่งจะยึดภาคอีสานทั้งธานี ต้องยกแขวงไซบุรี และเข้าไป ครั้งสิบสองมองไม่ เขาไล่ล่า ยึดมณฑลบูรพา แผ่ขยายเสียมราชรัตบองก็เสียไป แลกเมืองตราดเอาไว้ กลับคืนมา ครั้งสิบสามอังกฤษ ล่าเมืองขึ้น กรีธาทัพดาดดื่นแสวงหา เสียตรังกนูไซบุรี ให้ปัจจา ปริกรันตันเมืองท่า ถูกล่าไป ครั้งสิบสี่ชาวไทย อกใจสั่น ครั้งสิบสี่ชาวไทย อกใจสั่น เสียเขา พระวิหารท่านเห็นไหม สะเทือนใจ บันไดขึ้นอยู่ฝั่งไทย มันเสียดแทงหัวใจ บันไดมันโชว์สิบสี่ครั้งเสียดินแดนไปมากค่า เหลือดินแดนน้อยกว่า มากอาโก เสียดินแดนเจ็ดแสนกว่า ตารางกิโล เหลือห้าแสนกว่ากิโล เป็นของไทย หากว่าเสียอีกครั้ง คงหมดสิ้นต้องเสียทั้งแผ่นดิน ยากแก้ไข ในแผนที่คงไม่มี ประเทศไทย จะค้นหาอย่างไร ไทยไม่มี ฉะนั้นไทยร่วมใจ กันปกป้อง อย่าทำให้ขวานทองต้องมองสี จำคำสอนพระปิตุลงค์ องค์ภูมิ จงรู้รัก สามัคคี เทิดไทย
ขอเสียงปรบมือครับผม เดี๋ยวกันนะครับ เป็นการแสดงนะครับในการเสียดินแดนทั้ง สิบสี่ ครั้งของเรานะครับแล้วก็สักครู่กันนะที่ ได้เสียดินแดน